ห้องฟ้าจากพงไพร เชิญเลือกได้เด้อคุณอาวอา คนเคืองเมืองศีลธรรม วิลาศล้ำองค์พระใหญ่ ธรรมศิลป์เลิศวิไล ควรคุณค่าให้ทัศนา ก่อนจากฝากเป็นคำ คึดฮอดอำลำจากอำเภอเขื่องใน หากเด้อสิอยู่แดนใด มันสายใยให้เฮาผูกพัน มันสายใยให้เฮาผูกพัน สรพันธ์เมืองอุบลค่ะ ภูมิเดนอเดภูมิใจ เกิดอยู่ใต้ฮ่มพระบารมี อุบลราชธานี แผ่นดินนี้ที่สร้างมา แผ่นดินนี้ที่สร้างมา เมืองแห่งท้าวคำผง สืบเชื้อวงศ์พระวอพระตา ดอนมดแดงแก่นพารา หาดสวนยาฝั่งวารี หาดสวนยาฝั่งวารี
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
อ่อนซอน
เสียงสรภัญญ์ที่ท่านได้ยิน
ลำน้ำ
ในตอนนี้คือเสียงสรภัญญ์
มูลศรี
ของ
ท้าว
เขื่องในครับ ที่
อุดม
มาเป็นกิจกรรมหนึ่งในวันออกพรรษา ในเทศกาลออกพรรษาของ
แผ่น
วัดพระใหญ่ครับ
เกษตรกรรม เป็นเมืองแห่งนักปราชญ์ ปราชญ์ฉลาดมีศีลธรรม
ทุกปีก็มีการฟ้อนเพื่อถวายนะครับ
วัฒน
พระใหญ่
ธรรมแต่
ทุกๆ ปีครับในวันออกพรรษา แต่ว่าปีนี้เสริมพระใหญ่
ฝากเด้อ เด้อ ฝากไว้ ก่อนจะไกลไปแสนนาน อย่าลืมเมืองบัวบาน ขอให้ท่านจงเจริญ ขอให้ท่านจงเจริญ
ครับ ก็เป็นบรรยากาศในการเตรียมการฟ้อนครับ
ไปสรภัญญ์หอม
ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่กำลังร้องสรภัญญ์ครับ
หอมไปไกล กลิ่นศ ลหอมไปไกล ถึงเทพไทยและเทวา เป็นของพระศรัทธา เป็นของพระศรัทธา บัญญัติมาเป็นแก่นสาร มีศีลใจเบิกบาน มีศีลใจเบิกบาน การขานก็สดใส ดอกไม้นานาพันธุ์ ดอกไม้นานาพันธุ์ หอมไม่นานก็โรยรา กลิ่นศีลพระสัมมา
ส่วนนางรำก็มาจากอำเภอเขื่องใน ทุกตำบลทุกครับ ที่มาฟ้อน
เป็นเรื่องอัศจรรย์
ทุกๆ ปีครับ
เป็นเรื่อง
ปี 67 ก็เป็นอีกปีหนึ่งครับ
หอมอยู่นาน 2,000 ปี
จากทุกตำบลก็มาร่วมกันฟ้อนรำถวาย
หอมไป
พระเจ้าใหญ่ครับ
ได้ทุกที ผู้ใดมีไม่ตรอมตรม หอมทวนกระแสลม หอมทวนกระแสลม คนนิยมหากมีศีล สมเด็จพระมุนินทร์ สมเด็จพระมุนินทร์ อาศัยศีลถึงนิพพาน กลิ่นศีลหอมอยู่นาน
เช็ค ครับ บัดนี้พิธีเปิดงานรำถวายกรเนื่องในวันพระเจ้าเปิดโลกประจำปี 2567 ในวันที่ 18 ตุลาคม สุรสิทธิ์ ก.เจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยท่านผู้เกียรตินะครับ บัดนี้พร้อมที่บริเวณลานด้านหน้าพิธีแล้ว เชิญท่านผู้เกียรติที่ด้านหลัง
สวัสดีครับ